เคยไหมล่ะครับ อยากติดไฟถนนโซล่าเซลล์แต่ต้องเดินผ่านถึงจะสว่าง พอปรับโหมดสว่างค้างก็ไม่ทั้งคืน นี่เลยครับ ถ้าเกิดท่านมีปัญหานี้ ปัญหานี้จะหมดไปเพียงใช้นะครับไฟโซล่าเซลล์ Modi นี่เป็นรุ่นใหม่อัปเกรดราคาไม่แพงรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น MDSLT 2750T อะไรช่างมันเถอะนะครับรุ่นนี้เป็นระบบสว่างค้าง สว่างได้นานมากกว่า 12 ชั่วโมงอ้าวมาดูกันว่ามันทำไมทำสว่างค้างได้แล้วรุ่นอื่นมันทำไมทำไม่ได้ครับ อันที่หนึ่งครับ เรื่องคุณภาพของแผงโซล่าเซลล์ อันนี้เป็นแผง mono แผง mono มันจะมีอยู่ 3 แบบแผงอะนะมี mono poly แล้วก็ amorphous ไอ้หลังเรียกถูกป่ะไม่รู้ ก็ซึ่งแผงทั่วๆไปนะไอ้ไฟถนนแบบเกรดธรรมดานะมันจะใช้ amorphous เป็นแผงแบบเกรดเดียวกับไฟติดผนังใช้ไปมันก็เป็นอย่างที่เห็นแหละขึ้นขี้เกลืออายุการใช้งานได้แค่ 6 เดือนปีนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเอามานั่งขัดกันแล้ว แต่ของ Modi ครับเป็นแผง mono เอาความจริงนะไฟติด ไฟถนนแบบเนี้ยราคาขนาดเนี้ยใช้แผง poly ก็คุ้มเลยนะแต่นี่เขาไม่ใช้เขาใช้แผง mono ไปเลยแผง mono จะได้เปรียบตรงที่ตอนเช้ามันก็จะเริ่มชาร์จมันจะชาร์จไวกับ poly แต่ราคามันก็แพงกว่าแต่เขาก็ใช้ในราคาไม่ถึง500ด้วยไอ้ไฟดวงนี้ถือว่าคุ้มมากอย่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายไอ้ตัวนี้ประมาณ 300-400 แต่ต้องเดินผ่านไงพอปรับโหมดสว่างค้างมันก็ไม่ทั้งคืนเพราะว่าเรื่องด้วยแบตเตอรี่ด้วยอีกอันนึงแบตเตอรี่ครับตัวเนี้ย ใช้กันแค่ประมาณ 2-3 แอมป์หรือ 2,000 หรือ 3,000 มิลลิแอมป์เป็นแบตลิเธียมไอออนเนี่ยเป็นลิเธียมไอออน 18650 อันนี้ไม่ได้แกะให้ดูนะแกะดูมันจะมี 2-3 ก้อน ซึ่ง อายุการใช้งานมันไม่ดี ส่วนอันนี้ครับ เขาใส่ให้จัดเต็มเขาใส่ให้จัดเต็มเป็นลิเธียมฟอสเฟต นี่ลิเธียมฟอสเฟต32650 ความจุ 5 แอมป์กันเลยทีเดียวนี่คือแบบคุ้มมากเลยนะคุ้มมากเลยนะใครมองหาไฟถนนโซล่าเซลล์ดีๆเนี่ย Modi เนี่ยจบเลย อันที่3ครับ เรื่องมันเป็นเรื่องของขาด้วยขาสั้นมันอาจจะยื่นออกมาจากชายคาได้น้อยลงทำให้มันโดนแบบแดดไม่เต็มที่ครับอันเนี้ยขาอย่างยาวเลยเนี่ย ดูเปรียบเทียบความยาวของขา ยาวกว่ากันเยอะ แล้วก็ขาเป็นเหล็ก เนี่ยขาตั้งเป็นเหล็กด้วยโอ้โหราคาประมาณ500ได้ขาตั้งเป็นเหล็กฉะนั้นนะครับนี่อีกอันหนึ่งที่สำคัญมาก ใช้ไปพังหาที่เคลมไม่ได้ อันนี้ครับเป็นยี่ห้อ Modi แบรนด์อันดับหนึ่ง แบรนด์อันดับหนึ่งประกัน1 ปีด้วยโอ้โหสุดยอดมาก ก็ถือว่าคุณภาพราคาไม่แพงคุณภาพดีเนี่ยก็ดูสเปคของมันครับเนี่ยสเปคแบต 3.2 โวลต์5 แอมป์ลิเธียมฟอสเฟตแผง monocrystalline 5 โวลต์ 5.5 วัตต์ปรับความสว่างเนี่ยสว่างค้างหรือปรับด้วยรีโมทคอนโทรล แต่มันไม่เห็นมีรีโมทมาให้เลยวะ มันไม่ให้รีโมทผมมาวะ มันลืมเอารีโมทมาให้แต่รุ่นนี้ผมไม่ได้รีโมทแต่ดูแล้วมันก็ มีป่าวะ <laughs> ไม่เห็นได้รีโมทแล้ววะแต่ช่างมัน กดแล้วมันก็สว่างค้างเหมือนกันแล้วก็ประเภท LED ครับเป็น 3235 112 อันระดับกันน้ำ IP65 เนี่ยสเปคความยาวความสูง โดยรวมแล้วเนี่ย Modi รุ่นเนี้ยสังเกตต้องดูให้ดีนะนี่ MD SLT 2750T แล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเพื่อที่จะได้ แต่ถ้าเกิดใต้คลิปไม่มีก็ไปดูในคอมเมนต์เพื่อที่จะได้แบบว่า นั้น ได้สั่งซื้อกันได้เนี่ยครับติดทั้งทีติดให้ดีไปเลยไฟโซล่าเซลล์ Modi ไฟถนนรุ่นสว่างค้าง เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ